อ่ะ สำบายดีพี่น้อง ใส่ ใส่หน่อย บ่ พันเอาไหม มันบ่มียาดอก มันปลอม ไปแกะเบิ่ง บ่มียาดอก
บ่
พันไว้
พันโลด เขาว่าปลอมก็ปลอมนำเขา
เอาเปิดเบียร์
เขาเฮ็ดให้เฮาจังซั่นแหละ
มันมีแนวพัน มันบ่อยู่แล้วเนาะ
เออ เอา ส่ำนั้นล่ะ
เป็นวิธีเอาดอกเนาะ
เออ เดี๋ยวอันยาปลอมแล้วสิจ่มให้อีกเด้
มียาปลอมมันนั่นเลยเว้ย
มีเด้อล่ะ
เขาเฮ็ดไปจังซี่ตัว
ตั้งแต่ข้าวสารปลอมยังมีเนาะ
เออ
บ่ อัน
บ่ มันเอาอัน เอาใบตองกล้วยพันจริงอยู่ แต่ทางในมันเอาขี้เลื่อยใส่เด้
โอ้
เขาก็เฮ็ดแต่จังซี่แหละ เขาให้เฮาเฮ็ด
จักกอก จักกอก
สองกอก กอกสองกอก เอาให้พญารัตน์แน่ แล้วแกสิจ่มหาอีก บ่ได้สูบยาแล้วกู
วันนี้บ่มีแนวมัดเนาะ บ่มีแนวมัด
สูบลงไปบัดนี้ เหล้ามันกินลงไป ก็กินได้เนาะปู่
คือบ่เอารถไถมาไว้นะ รถไถมันทันเอาไว้
เดี๋ยวจะค่อยว่าทีละอันลูกมัน
เดี๋ยวก่อน
แล้ว ผูกแล้ว
ผูกแล้วเด้มื้อนั้น
บ่ พูน เคียงอัดเฟียงพุ่นว่าได้ผูกให้มันอยู่
อุ้ย กับข้าวหมูส่ำนี้ดีแล้วนี่
เออ นั่นก็ถูกต้องแล้วล่ะนั่น
ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว
พอเพียงแล้ว
ถือก็ว่าถือเอาไป
เทียนมันบ่ มันร่ม มันจุดบ่ได้
บ่เป็นหยังดอกไง จุดบ่เป็นหยังอะไรดอก
ลงทางก็ให้สะดวก
มาค้ำมาคูณนั่นล่ะ นี่ล่ะ ปู่ฟ้าสิพาเฮาขึ้นบ้าน
ไฟแช็กอีหยัง ไฟแช็กก็บ่ติด เอาขึ้น ได้ซ้ำนั้นก็ได้ดอก มันล่ม
เดี๋ยวนี้เราบ่เปิดแก๊สมันห่วย โอ้ เร่งแก๊สมันได้ไหมเนาะ
อ่ะ พี่น้อง กาไปเกี่ยวมาเนี่ย บ่มาบ่หลายครับ อยู่ไกลบ้านโพด บ่ได้อยู่ในบ้าน บ่อยู่ในบ้าน
บ่กิน ดับก็บ่เป็นหยัง เฮากินแล้ว
มาหมากรากไม้พร้อมเพียงเด้อ เดี๋ยวนี้มาเด้อ มากินมันละก็ให้ค้ำให้คูณ ลูกหลาน
มาอยู่มากินเจ้าที่เจ้าทาง พระคุณเจ้าที่เจ้าไฮ่เจ้านาเจ้าบ้านเจ้าเฮือน
เอาแก้วมานำเนาะ
เดินให้คล่องแคล่วว่องไว อย่าให้มันมีหยังไปขัดไป
ผีบริวารบริวาร
เอามาแล้วพุ่น
ข้าไปของไปของไปงาน ได้เงินได้ทอง ได้มื้อละหมื่นละแสน
มาจากของมันมาอยู่ใส่หัวจาก
มาบัดนี้
เอา
อย่าเพ่น้ำไห้น้ำหน้าให้ค้ำให้คูณ
ไปหมด
นะโมสาม
จบ ทองไหลมาเทมา
แล้วก็จั่งค่อยเอาดอกไม้มาไล่ไปคล้อง
ไปทานเอา
เวลาลงตรงก็จะให้มีฟ้ามีฝน
ให้มีฟ้ามีฝน
เออ ให้คล่องให้แก้วเด้อ
อย่าเพ่ว่าไปเด้อ
อันเนี้ยนะ
อยากลงนี่โลด
สำคัญแต่ว่าจะให้
เอาใส่แก้วมายาเหรอ เอาใส่แก้ว ใส่แก้วแล้วก็เอาลิ้นใส่แก้วเพิ่นกินก่อน แล้วก็เฮาจั่งค่อยเอามาเทข้างนอก เอาใส่แก้ว เอาใส่แก้ว เอาบัดนี้ก็สตาร์ทรถขึ้น บีบแตรน้อยแป๊ดๆ
เอามาฝากแม่ธรณีให้ไปฮอดไปถึง
สาธุ
แม่ย่านางก็คุ้มครองตัว
แม่ย่านาง
นี่แม่ย่านางหมดแล้ว
นี่หมดล่ะ ไหนก็ดี นี่หมดเดือน เป็นเรื่องปกปักรักษาเฮา แต่พวกมันได้เป็นกันอย่างนี้
อ่ะ แพง แพง แพง
โอ้ เราเกรงใจ
สั่น สั่น ทางนี้สั่นแล้ว
เอาไปคล้องมา
เอาติละ มาถือติละ
ให้ยายมาคล้องให้นั่นแหม ให้ยายคล้องให้
เขาบ่ทันได้ไหว้อยู่ เอา
เอา บ่ สุดเท่านั้นแหละ ฮะ เออ บอกพ่อหน่อย
อยากเห็นกับบ่เห็นซ้ำ ย้อนพ่อใหญ่หมูตัว สิบ่บอกมันจังไหน
บอกพ่อนำ มา มาไล่มา
ดูแลให้ลูกให้เต้าตัว
เอา
ไปแจกเพิ่นไปคนละคนละคน เขาไม่ไหวไปใส่หลังไปหาข้องใดก็ได้หรอกเนาะ
ธรรมดาล่ะ
ฮะ เออ คล้องหม่องใดก็ได้ว่าแต่ นี่มาคล้องทางพี้ก็ได้แม่ พี้ทางแต่พี้ มันจังคล้องง่าย
ดูแลให้ดีนะ ดูแลให้ดี แต่ที่แม่
หดแล้วข่อย หมู่เจ้า เออ หมู่เจ้าหด มันข่อยหดแล้ว
ไม่คันเดี๋ยวกูเล่า
นั่นดิ ฝ้ายก็ผูกไปเลย
ได้เงินได้ทองนี่ล่ะ
เอาหม่องมันบ่เคียง
ให้เดินคล่อง คล่องเด้อ อย่าไปกินต้มกินไปดีๆ ได้เงินได้ทอง
ว่าแต่พญารัตน์อยู่ พญารัตน์คือสิปีนไปเทิงอันนั้น
ไป
ข้างเก่าแล้วก็ยังปีนขึ้นไปฮอดเทิงๆ เนาะ
ไปเกี่ยวดีเกี่ยวเด่นเด้ออีหล่าเอ้ย ผู้ใดก็คิดฮอดคิดถึง
ก็ได้แต่ฝ่ายพ่อก็เอาละเฮามือ
ว่าแต่มาผูกก็ดีใจแล้ว
โชคๆ มันๆ เบิ่งน้องเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งป้าเบิ่งลุงเบิ่งตาเบิ่งยาย
มัดไว้เทิงๆ เนาะ
หือ
ถามมาแล้วเด้อ พญารัตน์เอ้ย รถเที่ยวหลานชายอะ
จะเอาขึ้นไปมัดไว้เทิงๆ เดี๋ยวไปเทิง
ทั้งเทิงมีหม่องมัน
เด้ค่ะ
รถดำตาเสียน อย่าให้มันติดขี้ตม
คือหยังมันลำบาก
อย่าให้ลุงโกยออกคือปีกายเด้อ
มีแล้ว
ปีกายละเปิดจะด่าให้กันโกย โอ้ย โอ้โห
แต่ว่าก็ดีเด้ เกี่ยวข้าวหมูงามเด้
เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้นะครับ ขอบคุณ FC หลาย สำบายดี